เจอทุกเดือนปัญหามีให้แก้ผมบอกลูกน้องไม่ต้องคิดมากปัญหามีให้แก้อย่าหนีลูกค้าก็พอหน้าที่เราต้องทำเป็นคนขายที่จริงใจแล้วกันบอกให้หมดแล้วสุดท้ายอยู่ที่พี่แล้วกันเมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมาอยากได้รถยุโรปเป็นคนที่ไม่มีความรู้เลยแล้วกันใช้คำนี้เลยก็โทรหาผมด้วยความเชื่อมั่นอ่ะซึ่งผมก็ตอบแบบให้เขาตัดสินใจแบบไอ้นั่นไปเลยเขาถามเยอะมากนะครับแล้วก็อาจจะเป็นญาติกับตำรวจจริงบอกว่าเป็นน้าของตำรวจท่านนั้นท่านนี้อยากจะพูดให้ผมลดราคาให้หรือสนิทกันหรืออยากจะขู่ผมว่ารถมันเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยนะก็ผมมี BM อยู่ X1 แล้วก็มี Benz แล้วก็มี X4 มี X1 มี X4 ผมมีทั้งหมด 3-4 คันรถยุโรปผมก็มีไม่เยอะหรอกแต่ก็อารมณ์แบบอันนี้เขาขอพาดพิงพี่เขาหน่อยนะแต่เขาไม่เอ่ยชื่อแล้วกันผมอยากให้เป็นแนวทางด้วยถือว่ามันก็เป็นคำถามที่ดีแต่ว่า ลูกค้าต้องเตรียมตัวมาก่อนพี่เขาจะพูดประมาณว่าเนี่ยจะต้องค่า maintenance มันเท่าไหร่เฮียเทพอยากได้จริงๆแล้วรถมันทนไหมมันจะเสียไหมแล้วเราเป็นคนขายเราจะตอบยังไงถ้าเราตอบว่าอ๋อเดี๋ยวรถมันพังแล้วพี่มันจะซ่อมแพงกว่านะผมก็ไม่ได้ขายถูกต้องป่ะแต่ถ้าผมไปหลอกเขาว่าโอ๊ย maintenance ไม่แพงหรอกพี่รับรองรถอึดรถทนขับไป5ปียังไม่พังเลยแล้วถ้าเกิดมันพังผมก็เสียหมาอีกผมก็พูดกับพี่เขาว่าพี่ครับถ้าผมบอกผมอวยรถไปเกิดรถมันพังผมก็ซวยแต่ถ้าผมบอกว่ารถมันค่านู่นค่านี่ให้พี่กลัวหมดพี่ก็ไม่ซื้อผมก็พูดพี่เขาแบบนั้นเขาก็งงเฮ้ยมึงเป็นลูกมึงเป็นพ่อค้าแบบไหนทำไมมึงพูดจาแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็พูดความจริงกับเขาไงแล้วบอกว่าพี่รถเบนซ์รถ BM เนี่ยมันซ่อมแพงกว่ารถญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าเนี่ยพอดีพี่ไปดู Accord ป้ายแดงไว้ล้านกว่าบาทเทียบกับรถพวกเนี้ยล้านกว่าบาทอันไหนคุ้มกว่ากันอ่ะโอ้โหไอ้นี่ปวดหัวเลยกูจะรู้ได้อันไหนคุ้มกว่าแล้วเขาบอกเขาอยากขับรถยุโรปแต่เขาไม่มีความรู้ในยุโรปเลยผมก็เลยแนะนำว่าให้พี่ถ้าพี่จะเอาเบนซ์คันนี้นะพี่ก็พิมพ์เลย C350e แล้วพี่พิมพ์พันทิปเลยแล้วก็พี่พิมพ์ใน Google เลยเดี๋ยวก็จะมีคนมารีวิวใช้ดีไม่ดีรับได้ไม่ได้ผมบอกให้พี่ไปอ่านในรีวิวดีกว่าเพื่อความสบายใจของพี่และทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าถามผมรถยุโรปเนี่ยมันไม่ได้เสียง่ายเครื่องเกียร์เนี่ยมันโอ้มันใช้ทนพี่ก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ตามระบบแล้วก็ช่วงล่างมันก็ค่อนข้างแข็งแรงนะแต่ถ้ามาเสียช่วงล่างมันก็ซ่อมแพงกว่ารถญี่ปุ่นอยู่แล้วไดแอร์คอมแอร์มันแพงกว่าอยู่แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องเงี้ยถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณ 3,000 ถ้ารถญี่ปุ่นเราถ่ายเครื่องก็อยู่ประมาณ 1,000 อะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างช่วงล่างนะแม่งมีเป็นหมื่นแน่นอนแต่ถามมันจะพังไหมส่วนไอ้พวกไฟหน้าไฟท้ายที่มันจะชนฝากระโปรงถ้าเราทำประกันชั้นหนึ่งไว้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรรถแบบนี้มันทำประกันชั้นหนึ่งได้ประกันชั้นหนึ่งก็ประมาณ 30,000 20,000 กว่าแต่ถ้าประกันชั้นหนึ่งประมาณถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็ประมาณหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆก็ได้แล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นราคาที่ต้องเปรียบเทียบเราก็ไม่รู้ว่าเขามีเงินหรือไม่มีหรือเขาพร้อมไม่พร้อมถ้าเกิดเขาไม่มีเขาฝืนไปมันก็ไม่ได้หน้าบริษัทไอคอนก็ลอยมาเลยมันไปหลอกคนการคนแก่ให้มาลงทุนแล้วเขาขายไม่ได้เขาก็มาด่าเราใช่ไหมล่ะผมก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรให้มันอวยมากไงผมก็เลยบอกว่าต้องศึกษาเองนะสมมติคนที่อยากได้รถยุโรป X1 เนี่ยเกิดเอาไปใช้แล้ว2ปีเสียมาโทษผมเนี่ยต้องศึกษาเองนะพี่ว่ามันรุ่นเนี่ยมันชอบไหมแต่สิ่งหนึ่งที่พี่มีแน่ๆเลยอย่างเงี้ยป้ายแดงเนี่ย2.9 ล้านตอนนี้ผมขายอยู่600,000เนี่ย C350e หน้าเนี่ยผมขาย600,000เอาป้ายแดง2ล้าน2ล้าน9อ่ะ2ล้านปลายอ่ะเอาแวนการ์ดอ่ะตัวเนี้ยแต่ถ้าพี่เอาเงิน600,000พี่ไปซื้อรถญี่ปุ่นป้ายแดงพี่ได้แค่ Vios เนี่ยถ้า Vios ป้ายแดงมาจอดกับเบนซ์คันนี้มาจอดข้างกันพี่ก็เปรียบเทียบเอาพี่จะเอาคันไหนถูกต้องป่ะแต่ว่ามันก็คือของใหม่อ่ะมันก็ไม่เสียแต่นี่ของเก่ามันอาจจะเสียก็ได้พี่อาจจะขับไปปีนึงแล้วแอร์ไม่เย็นพี่ก็ต้องไปทำแอร์เติมยาแอร์สัก 3,000 5,000 หรืออย่างแย่เลยคอมแอร์น็อกเงี้ยลูกมันเป็นหมื่นเงี้ยก็ได้ มันจะตอบยังไงอ่ะมันโทรหาผมเปรียบเทียบให้พี่หน่อยระหว่าง Civic ป้ายแดงกับ BM X4 อย่างเงี้ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันอยู่ที่ใจเราว่าเราชอบแบบไหนเราคุ้มไหมเราไหวไหมเออผมก็พูดเขาแบบนั้นเลยนะเขาก็เวอร์เลยนะแต่ว่าถามว่าใจลึกๆโคตรอยากให้เขามาซื้อรถผมเลยอยากให้เขามาอุดหนุนผมเลยแต่เราก็ไม่กล้าพูดเยอะเรากลัวพูดเยอะมันเข้าตัวไงเพราะฉะนั้นน่ะรถบางคนเอารถผมไปใช้5ปี6ปีก็ไม่เคยพังเลยนะบางคนเอารถผมไปใช้ 3-4 เดือนพังก็มีนี่บ่นกันอยู่ก็มีขอเปลี่ยนรถคืนรถมีทุกเดือนผมขายรถ500คันมีคัน2คันเรื่องปกติเจอทุกเดือนปัญหามีให้แก้ผมบอกลูกน้องไม่ต้องคิดมากปัญหามีให้แก้อย่าหนีลูกค้าก็พออย่าทำตัวเหมือนบอสน่ะที่แบบไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยพอมันถึงเวลาปัญหามันเยอะมันจะบานปลายมีอะไรแก้ก่อน happy ไม่ happy ก็เคลียร์ต้องเคลียร์ให้เขาต้องจบหน้าที่เราต้องทำเพราะเราเป็นเซลล์เราได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วแต่วันนี้มาถามผมว่าเฮียเทพครับจะเอารถยุโรปดีไหมเอ้าดีสิเราคนขายเราดียังไงดีกว่ารถป้ายแดงยังไงเอาถูกกว่าแล้วมันจะเสียไหมเอาตอบไม่ได้แล้วมันเสียแพงไหมแพงกว่ารถยุโรปมันก็ต้องซ่อมแพงกว่ารถญี่ปุ่นอยู่แล้วพี่ไม่มีความรู้เรื่องรถยุโรปเลยผมก็ไม่แนะนำพี่แนะนำพี่ไปซื้อ Accord เลยถ้าพี่อยากได้รถยุโรปในราคาจับต้องได้หลักแสนพี่ก็มาซื้อผมไม่ข้ามล้านหรือหลักล้านเดียวถ้าป้ายแดง4ล้านมือ2เหลือล้านเดียวอย่างเงี้ยแต่ถามว่าวันนี้พี่ซื้อ Accord มาล้านหนึ่งคันนี้ราคา 690,000เมื่อไหร่คันนี้จะราคาเหลือ 400,000นะโอ้โหไม่รู้5ปียังไม่ถึง 400,000เลย5ปีข้างหน้า 400,000ก็ยังไม่ถึงนะแต่ Accord พี่ล้านหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่า3ปีราคาก็หายไปเกิน 50% แล้วมันก็พูดยากผมขายมือสองผมก็เข้าข้างมือสองอะใช้คำนี้อะพูดไม่ได้แต่มันไม่หนักหนาอะไรนะพี่ตอนนี้มันอยู่ที่ใจพี่ละอยู่ที่ใจลูกค้าทุกคนอยากได้แบบไหนไหวไหมมีความรู้ไหมนะศึกษาก่อนถามคุยกันได้แต่ถ้ามาให้ผมฟันธงโอ้เราคนขายเราเข้าข้างเราอยู่แล้วอะไม่อยากให้ผมฟันธงเลยเป็นคนขายที่จริงใจแล้วกันบอกให้หมดแล้วสุดท้ายอยู่ที่พี่แล้วกัน